สวัสดีครับ ผมแทมธนัทพันธ์ศิรัตน์เคียนทองนะครับ วันนี้ FESTTALK ON AIR ของเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกับแอมเวย์นะครับ พูดถึง กระทู้พันทิปอันนี้เลยนะครับ ที่มีคำถามว่ามีใครเคยไปเที่ยวกับแอมเวย์ไหมเฮ้ยได้ข่าวว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไปเที่ยวกับแอมเวย์เนี่ยแบบ VIP จริงๆ อยากรู้ว่าเขาไปจริงหรือเปล่าและดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดู VTR กันเลยครับ
Hey now, honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวจริงเสียงจริงรุ่นใหญ่แห่งการท่องเที่ยวกับแอมเวย์กันแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่อังติ
สวัสดีครับแทม
โอ้โห ต้องบอกว่าผมตื่นเต้นมากครับวันนี้ที่มาเจอพี่อังติ
พี่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้แทมเลยนะเว้ย
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวให้พี่อังติแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆทางบ้านรู้จักกันก่อนแล้วกัน เขาอยากรู้เลยว่าเฮ้ยตัวพ่อแห่งการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นใครมาจากไหนครับพี่
โอ้นะครับก็ก่อนอื่นนะครับแนะนำตัวนะสั้นๆเลยครับพี่ชื่อพี่อังตีนะครับวีรพงษ์รัตนพันธ์ศรีนะครับพี่อังตีเรียนก็ด้านการเงินนะครับจบที่ ABAC นะครับแล้วก็ไปจบปริญญาโทนะครับด้านการเงินที่อเมริกานะครับแล้วก็กลับมาทำงานประจำนะครับก็ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเป็น Country Manager ครับของบริษัทเกมคอมพิวเตอร์ชื่อ EA Games นะครับน้องแทมเคยเล่นเกม
ว้าว
EA บ้างไหมครับ
เคยเล่นครับ ต้องบอกว่าติดเกมเลยครับ
แล้วโอ้โหนะพี่
<laughs> ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำพี่อยู่บริษัทมา7 ปีกว่า
<laughs> ว้าว
นะครับก่อนเข้ามาในธุรกิจนี้ครับ
ครับอ๋อแล้วตอนนั้นคือเข้ามาใน
ครับ
Amway ได้ยังไงครับพี่
ก็จริงๆตอนที่พี่ทำงานประจำเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกว่างานที่เราทำเราก็รักงานที่เราทำเนาะเพราะหลายๆคนอาจจะนึกว่าเฮ้ยวันที่เรามาเลือกธุรกิจแอมเวย์หรือเรามาทำธุรกิจบางอย่างเพิ่มอ่ะเพราะเราไม่ชอบงานเดิมแต่พี่รักในงานที่พี่ทำมากเพราะมันเป็นงานที่สนุกเนาะแล้วก็ท้าทายมากในระหว่างที่พี่ทำงานประจำเนี่ยพี่ก็
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เข้าใจเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ย งานที่พี่ทำอยู่อ่ะมันก็ดีนะแต่ว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะปลายทางที่พี่อยากจะได้อาจจะไม่ได้ให้ได้ทั้งหมดพี่เองมองงานประจำที่พี่ทำเนี่ยเหมือนพี่เข้าใจธรรมชาติของงานมากกว่าเพราะพี่รู้สึกว่างานที่พี่ทำเนี่ยแน่นอนเรื่องที่หนึ่งคือเงินเดือนเนี่ยแถมว่าใช้ปีหนึ่งจะพอไหม
อืม อืม โอ้โห ไม่พอครับ
มันก็เลยเรียกว่าเงินเดือนใช่ไหมล่ะ
อาจจะถึงเดือนหนึ่งอาจจะยังไม่พอเลย
ใช่ไหมเพราะตอนที่พี่ทำงานประจำถามว่ารายได้ดีไหมก็6หลักนะตั้งแต่อายุ 24
<laughs> ครับ โอ้ ตั้งแต่อายุ4เลยครับ
ใช่แต่พี่มองเรื่องหนึ่งว่าวันนี้ ในเงินเดือนที่พี่ได้รับอ่ะ
อืม
ถามว่าวันนี้คนที่กำหนดเงินเดือนให้กับเราอ่ะเป็นตัวเราหรือเป็นเจ้านายเรา
ครับ เจ้านาย
ถ้าเราทำงานเพิ่มขึ้น1เท่าตัวเราไปขอเจ้านายเพิ่มขึ้นเท่าตัวในเรื่องเงินเดือนได้ไหมแถมว่า
อืม ก็อาจจะไม่ได้
ก็อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเขามาขอเราลดเงินเดือนสักครึ่งหนึ่งเราอาจจะต้องยอมจริงไหม
<laughs> ถูกต้องครับพี่ อย่างเช่นโควิดที่ผมเห็นเป็นหลายคนเลยนะ
แต่ จริงใช่พี่เลยเข้าใจเลยว่าวันนี้การที่เราไม่สามารถกำหนดเงินเดือนเองได้พี่ก็ไม่รู้เลยว่าพี่จะกำหนดอนาคตพี่ได้ยังไง
ครับ อืม โอ้โห
เรื่องที่สองที่พี่เข้าใจธรรมชาติก็คือว่าวันนี้ขนาดพ่อแม่เราอ่ะเขารักเราทั้งชีวิตอ่ะเขายังดูแลเราทั้งชีวิตยังไม่ได้เลย
อืม ครับ อืม
แล้วแทนว่าจะมีบริษัทไหนบ้างอ่ะจะอยากที่จะจ้างเราไปทั้งชีวิตอ่ะ
โอ้โหยากเหมือนกันนะครับอย่างนี้
มันก็คงไม่ง่ายจริงไหมล่ะเรื่องที่3ที่พี่เข้าใจก็คือพี่รู้เลยว่าวันนี้ไม่ว่าจะเงินเดือนหลักหมื่นหรือหลักหลายแสนก็ตามอ่ะ
ใช่ อืม
สุดท้ายเดี๋ยววันหนึ่ง60ก็กลับมาเท่ากันคือศูนย์นะ
อื
นั่นเป็นเหตุผลว่า
หมายความว่าถ้าเราออกจากงานเสร็จปุ๊บทุกอย่างเหลือศูนย์หมดเลย
ถูกต้องมันก็คือทุกๆงานเนาะโดยธรรมชาติพอพี่เข้าใจเรื่องงานอ่ะทำให้พี่มองชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยแล้วตัวพี่จะรอจนถึง60แล้วค่อยมานั่งคิดหรือเราคิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วตอน60เราจะได้ไม่มีวิกฤตดีกว่ากัน
ครับ อืม อืม อ
แทมเคยืได้ยินไหมคำหนึ่งเขาบอกว่าในวันที่ชีวิตเราราบรื่น
ม ครับ
ถ้าเราไม่หาทางออกให้กับชีวิตอ่ะวันที่เจอวิกฤตอ่ะชีวิตเราอาจจะไม่มีทางไปนะเว้ย
อืมจริงพูดง่ายๆคือถ้าเรามาหาทางออกตอนวิกฤตแล้วมันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
อืม
มันก็คงไม่มีใครสร้างบันไดหนีไฟตอนที่ไฟมันกำลังไหม้จริงป่ะ
ถูกต้องครับพี่
พี่ก็มองชีวิตอย่างนั้นนะง่ายๆพี่เลยมองว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งนะตอนนั้นพี่ก็อยากทำธุรกิจส่วนตัว
อืม ครับ
ก็อยากจะไปเปิดร้านไอศครีม
อ่า
ขึ้นต้นด้วยตัว S
ครับ
ไอติมมีหลากหลายรสชาติ
อืม <laughs> ครับ
ก็อาจจะพอรู้บ้างนะแต่ว่าบอกตรงๆว่ามันใช้เงินทุนไม่น้อยอ่ะก็ตอนนี้ก็6ล้าน
อืม 6 ล้าน
ถ้ารวมเช่าเซ้งที่ข้าง ABAC ด้วยก็อีก2 ล้านรวมก็8ล้านอ่ะ
ครับ อืม
เงินพี่อ่ะก็มีอยู่ล้านกว่า
ครับขาดอีก7 ล้านเอง
ขาย7ล้านเองก็เลยเป็นปัญหาเล็กๆของพี่
<laughs> ครับ
ก็เลยรู้สึกว่ามันคงไม่ง่ายแล้วที่พี่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ก็จังหวะนั้นน่ะพี่ชายพี่อ่ะก็มาแนะนำให้พี่เข้ามาศึกษาธุรกิจนี้
อืม
พี่ก็เลยเข้ามาในธุรกิจได้เพราะต้องขอบคุณพี่ชายเลย
ครับ
ที่เขามองเห็นโอกาสตรงนี้แทนพี่ในวันที่พี่ก็ไม่เห็นโอกาสนะว่าพี่จะเกิดมาเพื่อมาทำหรือมาจอยโปรเจกต์หรือธุรกิจนี้เลยจังหวะดีใช่เพราะพี่เชื่อว่า
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ได้มองหามันก็คงมองไม่เห็นนะ
อืมครับ
พี่กำลังมองหาอยู่แล้วเขาก็มาบอกแต่ว่าพี่ไม่เชื่อว่ามันเป็นโอกาสของพี่
อืมครับ
เพราะว่าโดยสายตาของคนที่ได้ยินคำว่า Amway เราก็อาจจะมีความไม่เข้าใจเพราะพี่เป็นนักการเงินถามว่าแทนว่าพี่ชอบขายของไหม
ครับ อืม ครับ โอ้โหน่าจะไม่นะครับ
ไม่เลยแต่ถ้าสมมุติว่าให้คนอื่นอ่ะ
อืม
แบบวิ่งเข้ามาหาเราพี่ว่าโอเคแต่การที่พี่มองว่าถ้าไปขายของเหมือนกับเราวิ่งไปหาคนอื่นพี่รู้สึกว่ามันไม่โอเค
อืม ครับ
แต่พอพี่มาฟังระบบมาฟังแผนแล้วมาฟังแนวทางพี่รู้สึกเออจริงๆแล้วในธุรกิจเนี้ยมันไม่ได้เป็นการขายเนาะแต่
อืม
มันเน้นในการที่เราสร้างแพลตฟอร์มในการขยายธุรกิจถ้าอย่างนี้ดูมันน่าสนใจ
ครับผมอยากจะย้อนกลับไปกระทู้ตอนแรกนิดนึงครับพี่อังติ ในพันทิปเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ยเคยมีใครไปเที่ยวกับแอมเวย์บ้างไหม นะครับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วไปแล้วเป็นยังไงบ้างอยากจะถามพี่อังติเลยว่าพี่อังติเองเนี่ยไปกับแอมเวย์มากี่ประเทศแล้ว
โอ้ก็ถ้านับเนี่ยก็ร่วมเกือบ60ประเทศแล้วแทน
60 ประเทศ
ใช่
นะครับ
90กว่าเมือง
90 กว่าเมือง
6ทวีป
6 ทวีป
นี่ไปนับมาให้แทมเลยนะ
โอ้โห
พี่มานั่งนับนะอย่างนับยังตกใจตัวเองเลยนะ
ครับ
เรือสำราญเนี่ยเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยรวมๆแล้วถ้าล่องเรือสำราญแบบ cruise ใหญ่ๆเลยนะที่มัน exclusive มากๆเนี่ย
ครับ อืม
รวมๆแล้วในชีวิตพี่ก็5รอบละ
5 รอบ
อย่างกับสวิสเนี่ยเดี๋ยวจะไปเนี่ยก็รอบที่3แล้วนะ
ครับผม
เทียบดูแล้วเนี่ยพี่ว่าพี่ไปสวิสบ่อยกว่าเสม็ดนะ
โอ้โห ผมอยากนะพี่อังตีเนี่ยแชร์หน่อยแล้วกันว่าโอเคไปเที่ยวกับแอมเวย์เนี่ยดีกว่าไปเราไปเที่ยวเองยังไงบ้าง
อืม
อ่ะอย่างสมัยนี้เราก็ไปเที่ยวง่ายถูกไหมครับเปิดแอปก็คือจองได้แล้ว
จริงจริงอืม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 
แล้วไปเที่ยวกับแอมเวย์เนี่ยดีกว่ายังไงครับพี่
อ่าคือจริงๆพี่มานั่งถามตัวเองนะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยในความหมายของพี่อะมันคืออะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าความหมายของการท่องเที่ยวพี่มันคืออิสรภาพนะ
อืม อืมครับ ว้าว
เออถามว่าวันนี้ถ้าเรามีเงินแต่เราไม่มีเวลาไปได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเรามีเวลาแต่เงินไม่ค่อยมีอะจะไปยังไง
ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
เออพี่เลยรู้สึกว่าการท่องเที่ยวของพี่อะ
<laughs> ครับ
สัญลักษณ์มันคือคำว่าอิสรภาพนะ
อืม
พี่ก็เชื่อว่าทุกคนน่ะก็เลยชอบการท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
พี่เชื่อว่าเพื่อนๆหรือน้องๆทุกๆคนก็คงชอบการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันว่าง่ายๆ
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่มานั่งคิดว่าเฮ้ยในโลกยุคใหม่อ่ะ เราไปเที่ยวเองได้เนาะ
ใช่
เออเราไม่ต้องมีมัคคุเทศก์เราไม่ต้องมีไกด์ทัวร์แต่เราก็ไปได้เออแต่ว่าวันนี้สิ่งที่มานั่งคิดกับตัวเองว่าพี่ก็เคย
อืม ครับ ครับ
พาตัวเองเนี่ยและครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวด้วยตัวเองนะแต่เชื่อไหมแทมเอาแค่เราจะวางแผนนะ
อืม ครับ
ว่าเราจะไปที่ประเทศไหน
ก็เหนื่อยแล้วนะ <laughs> ครับ
เออก็เหนื่อยแล้วเนาะแล้วจะไปที่ไหนจะไปเมืองไหนไปถึงวันไหนจะทำอะไรไปถึงก็สถานที่ไม่ตรงปกอีกอะไรเงี้ย
อืม จริง
มันไม่ง่ายเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเพราะมันเป็นสถานที่ที่เราไม่ได้เคยไป
อืม
แต่วันนี้ไปกับแอมเวย์อ่ะคอนเซปต์พี่ก็คือ1เที่ยวฟรี
โอ้
2กินดี
อืม
3อยู่หรู
ครับผม
4มีชีวิต Exclusive
โอ้โห ครับ
เรามาดูเที่ยวฟรีนะก็แปลว่าถ้าทริปหนึ่งอ่ะถ้าเราจะไปกันจริงๆโดยส่วนใหญ่ที่เราไปอ่ะไปสักต่างประเทศยุโรปนะ
อืม ครับ
ก็อย่างน้อยก็ 80,000 หรือเป็นแสนเนาะแต่นี่คือเที่ยวแบบ
ใช่
basic ธรรมดา standard
อืม
แต่ถ้าเราเที่ยวกับแอมเวย์อ่ะ
ครับ
เข้าไปแบบ super exclusive เลยนะนี่คือฟรีนะที่พี่บอก
หมายความว่าทั้งเครื่องบินกินอยู่ที่พัก
ใช่ใช่นั่งก็นั่ง
ฟรีหมด
first class ที่พี่ไป
โอ้โห
มันก็เลยรู้สึกว่านี่คือคำว่าเที่ยวฟรีไง
อืม
อันที่สองกินดี ถามว่าตอนที่เราจะไปเที่ยวเองอ่ะทำนึกภาพดิเราต้องมานั่งวางแผนว่าเฮ้ยจะไปกินที่ร้านไหนดีอะไรดีอะไรนู่นนั่นแค่หาก็ปวดหัวแล้วเนาะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่เนี้ยแอมเวย์เขาสำรวจล่วงหน้าแทนเราอ่ะ
อืม
2 ปีหรือเป็นปีกว่าล่วงหน้า
สอง โอ้โห
หาที่มันทีเด็ดสุดๆอ่ะให้กับเราอ่ะมีร้านแบบมิชลินสตาร์อะไรเงี้ยสุดยอดอ่ะ
ว้าว อืม ครับ
ว่าง่ายๆเพื่อที่รองรับให้กับเราไปชิมให้เราก่อนอ่ะ
โอ้โห
แปลว่าอันเนี้ยชิมมาเพื่อเราเลยนะ
คือไม่ใช่แค่แบบว่าร้านที่ดังๆแต่ไปหาร้าน
สุดๆไหม
local ที่เด็ดๆมาให้
ที่เด็ดด้วย ซึ่งทัวร์ทั่วไปอาจจะหาไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ครับ
อันที่ 3นะนอกจากเที่ยวฟรีกินดี
ว้าว ครับ
อยู่ดีแล้วเนี่ยอยู่ดีคือโรงแรมอะ
อืม อืมยังไงครับพี่
โรงแรมนี่ระดับไก่ย่างเลยนะ
ไม่ใช่ห้าดาวอ๋อโอเคครับย่างห้าดาวโอเคครับ
แต่พี่ไปเที่ยวเองเนี่ยเที่ยวแค่ระดับนายร้อยเองนะ
ยังไงครับ
3 ดาว
อ๋อ ไม่ทันครับเมื่อกี้
ไม่ทัน
โอเคครับ
แต่แอมเวย์นี่แบบระดับ 5 ดาวเลยอ่ะแล้วก็พักที่แบบ
อืม
location ที่แบบสุดๆอ่ะ ไปในใจกลางเมืองแล้วก็ไปที่ไหนก็จะสะดวก
อืม ครับ โอ้โห
แล้วก็ทำให้เราแบบโอ้โหมันนอนหรูอยู่สบาย
ครับ
ทุกอย่างมันเกินไปหรือเปล่าชีวิตอ่ะ
แต่ถ้าไปเที่ยวเองเป็นไงครับพี่
ไปเที่ยวเองก็อย่างพี่ไปเที่ยวเองนะก็ระหว่างห้องละ 3,000 กับห้องละ 30,000 เราเลือกอะไรอ่ะ
3,000ครับพี่
แต่แอมเวย์เลือกให้เราแบบ 30,000 เนี่ย
<laughs> ว้าว
คืนละ 30,000 นอน
โอ้โห
5 คืนเท่าไหร่แทม
150,000
กูว่ากูไม่นอนละ
150,000นี่ได้อีกทริปหนึ่งแล้วนะครับ
เนี่ยเห็นไหมพี่เลยรู้ว่าโอ้โหมัน
อืม
super exclusive ยังไงบ้าง
อ๋อ
แล้วคำว่า exclusive อีกเรื่องหนึ่งคือโอ้โหอันนี้คือทีเด็ดมากเอาอย่างล่าสุดก็ได้แค่
ครับ
2 ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
แทมรู้จักพระราชวังแวร์ซายไหม
รู้จักครับผม อืม
อยู่ที่หัวหมากใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ <laughs> อยู่ที่
ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสใช่คิดดูดิเขาปิดพระราชวังแวร์ซาย
ครับ อืม
บางคนสงสัยว่าแล้วเขาจะเข้าได้ยังไง
คนละปิดครับพี่
อ๋อโอเคหมายถึงว่าเขาจองเนี่ยพระราชวังแวร์ซายเนี่ยให้กับเราเลยนะ
<laughs> อืม ก็คือเป็น private ให้กับกลุ่มแอมเวย์เลย
เป็น private dinner ให้กับเราอ่ะ
ว้าว
exclusive 2,000 คน
โอ้โห
พี่มานั่งคิดนะปิดแค่ร้านป้าหน้าปากซอยยังยากเลย
<laughs> อันนี้ก็จริงครับพี่
แล้ว
อืม
ให้เราอ่ะที่เป็นนักธุรกิจแอมเวย์ไปดื่มด่ำดินเนอร์กันอยู่ในพระราชวังนั้นนะแทม
โอ้โห
ถามว่าพี่ไปเที่ยวเองได้ไหมปัจจุบันพี่ก็ยังไปเที่ยวเองอยู่เนาะแต่วันนี้
ครับ
ถ้าบริษัทแอมเวย์อ่ะเขาตอบแทนเราและดูแลเราแบบ partner
อืม
และพาเราไปเที่ยวฟรีแบบเนี้ย
ครับ
และกินดีแบบเนี้ยและอยู่หรูขนาดเนี้ยแล้วมีชีวิตแบบ
อืม
exclusive แบบเนี้ยแทมว่าน่าสนใจไหมล่ะ
โหน่าสนใจมาก คือต้องบอกว่ามันอาจจะได้ในแบบที่ไปซื้อทัวร์หรือไปเองโอ้โหยากมากที่จะได้แบบนี้ เพราะมีความ exclusive ที่บางทีเราอาจจะเอื้อมไม่ถึง
ใช่ใช่
ผมเชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านเนี่ยตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วว่าเที่ยวแอมเวย์เนี่ยทั้ง Exclusive มี Pocket Money ให้ หลายๆคนอาจจะอยากไปเที่ยวแล้ว
อืม
แต่แน่นอนเวลา ต้องเริ่มต้นธุรกิจถูกไหมครับอย่างพี่อังติเองเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบเริ่มต้นแอมเวย์เสร็จปุ๊บกว่าจะได้ไปเที่ยว
คือพี่ว่าหลายคนอ่ะพอตั้งคำถามนานไหมยากไหม
ครับ อืมอืม
พี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้คำว่านานไหมหรือยากไหมไม่สำคัญเท่ามันเป็นไปได้ไหมก่อน
อืม
ถ้าเป็นไปได้แปลว่าอะไรครับไม่ได้แค่พี่ไปได้
ครับ
คนเดียวนะ แต่ว่าทุกๆคนที่กำลังฟังอ่ะพี่ก็เชื่อว่าไปได้นะถ้าเราเข้าใจธุรกิจ
อื มครับ
เพราะว่าแทมคิดดูนะถ้าวันนี้มีแค่คนคนเดียวทำได้อะ
ครับ
พี่เรียกว่าปาฏิหาริย์
อืม
แต่ถ้าวันนี้มีหลายคนทำได้แปลว่ามันมีเส้นทางให้เราเดินตาม
อ่าหมายความว่าจริงๆแล้วมันก็มีทั้งวิธีคิดวิธีการในการที่เรา follow แล้วสามารถไปเที่ยวได้เหมือนกัน
แน่นอนใช่ไม่งั้นจะไปเที่ยวกันยังไง 2-3 พันคนนะ
ครับ
พี่ก็ยังไม่เคยเห็นบริษัทไหนในประเทศไทยที่พาไปเที่ยวที 2-3 พันคนบินกันครบ5วัน 3-4 วันเพื่อไปเจอกันสถานที่เดียว
โอ้โห
<laughs> หายากไหม
เช ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งในนั้นคือ Amway ไงและแปลว่าถ้ามีหลายคนทำได้อะ
อืม ครับ
ถามว่าถ้าเรารู้วิธีและเราตั้งใจเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับ
แปลว่าความเป็นไปได้อะสำคัญกว่าความยากง่าย
อืม
คือหลายคนก็มักจะถามพี่นะว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับก็คือไม่มีเคล็ดลับ
อืมครับ เฮ้ย ยังไงครับพี่
<laughs> แต่เราต้องเข้าใจ mindset ที่ถูกต้องก่อนพี่เชื่อเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้ววิธีคิดมันสำคัญมาก
อืม ครับ
เหมือนคนสำเร็จก็เคยสอนเสมอว่าวันนี้มันไม่มีหรอก
อืม
กระเป๋าที่ว่างเปล่ามันมีแต่สมองที่ว่างเปล่า
โอ้โฮครับ
แล้วถ้าเรามีวิธีคิดเหมือนคนรวยอ่ะเราก็จะคิดและทำเหมือนคนรวย
อืม ครับ
วันหนึ่งเราก็จะรวยจริงไหมถ้าเราต้องการจะรวย
อืม
แปลว่าวันนี้ถ้าเราต้องการสำเร็จในวิชาชีพไหนอ่ะถ้าเรามีวิธีคิดเหมือนคนสำเร็จในวิชาชีพนั้นน่ะ
ครับ อืม
เราก็จะทำเหมือนเขาแปลว่าปลายทางชีวิตเราก็ไม่ต่างจากเขา
อืม
แล้วถามว่าวิธีคิดอะไรสำคัญมากตอนที่พี่ทำอ่ะพี่รู้สึกว่าเหมือนที่เล่าให้ทำฟังนักการเงินอ่ะเราก็ไม่ชอบขายของ
อาใช่ครับ
ถามว่าวันที่พี่เห็นคนสำเร็จเนี่ยไม่รู้สึกไงก็รู้สึกว่าถ้าทำได้ก็ดีนะแทมเคยรู้สึกไหม
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าทำได้ก็ดีอ่ะ ไม่ปฏิเสธหรอกไอ้ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะมีความสามารถในการทำได้หรือเปล่า
อา
แล้วก็ไม่รู้วิธีว่าเราจะทำมันยังไง
ครับ
อันเนี้ยสำคัญ
แล้วพี่ปกติแก้ยังไงครับ
วิธีคิดของพี่พี่มานั่งมองวันนี้ ถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามองภาพของการจะมาเริ่มธุรกิจแอมเวย์ก็ต้องไปขายของก็ต้องไปชวนคน
อืม ครับ อา
พี่ก็ไม่ชอบขายของแล้วพี่ก็ไม่ชอบชวนคน คนก็งงอ้าวแล้วพี่สำเร็จได้ไงถ้าไม่ขายของแล้วไม่ชวนคน
ใช่ครับ
ทำว่าจริงๆแล้วอะระหว่างที่เราขายสินค้า
อืม
กับเอาสินค้าไปแก้ปัญหาให้เพื่อนเนี่ยต่างกันยังไง
โอ้โฮ เอาไปแก้ปัญหาให้เพื่อนนี่เพื่อนน่าจะเต็มใจแล้วก็อยากเจอมากกว่ามั้งครับ
ใช่แปลว่าแบบไหนเพื่อนอยากคบอะ
แบบที่เราไปแก้ปัญหา
แต่สินค้าไปอยู่บ้านเพื่อนเหมือนกันเนาะแต่วิธีคิดในการที่จะเอาสินค้าไปอยู่บ้านเพื่อนต่างกันพี่เลยเก็ตเลยอะวันนี้มันเหมือนกับวันนี้ถ้าเราหุ่นดีสุขภาพดีถามว่าปัจจุบันมีใครไม่อยากหุ่นดีไม่อยากสุขภาพดีบ้างวะ
อืม ครับ น่าจะทุกคนนะครับที่อยากสุขภาพดี
แปลว่าวันนี้เราจะขายสินค้า Amway หรือขายนิวไทยให้เพื่อน
อืม
หรือถ้าเพื่อนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอยากหุ่นดีอยากสุขภาพดีแล้วเราเอาวิธีคิดของเราเอาหลักการของเราและเอา Product ของเราไปแก้ปัญหาเพื่อนได้ถามว่าแบบไหนเพื่อนน่าจะชอบมากกว่ากัน
อืม โอ้โฮแล้วแก้ปัญหาเพื่อนได้เพื่อนชอบแน่นอน
พี่เลยรู้เลยว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้อะ
ครับ อืม
เราจะทำธุรกิจนี้แบบมีความสุขไง
อืม
เพราะว่าถ้าทำอะไรแล้วมันเป็นทุกข์ความสำเร็จมันก็ไม่มาเนาะแต่ถ้าเราคิดถูกเรามีความสุข
ครับ
เราไม่ต้องการความสำเร็จหรอกเดี๋ยวความสำเร็จก็จะวิ่งมาหาเรา
อ๋อครับโอ้โฮ
หรืออีกมุมหนึ่งที่พี่มานั่งคิดว่าเฮ้ยพี่ไม่ชอบชวนคนคำถามก็คือวันนี้ระหว่างที่เราไปชวนเพื่อนมาทำ Amway
อืมครับ
เพื่อนก็จะมองว่า ชวนเพื่อนมาขาย Amway จริงไหมเพราะเพื่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนที่เราก็เคยไม่เข้าใจ
อาใช่ เฮ้ยนายชวนมาขายของเหรออะไรประมาณอย่างงี้
ใช่
ครับ
แปลว่าระหว่างที่เราชวนเพื่อนทำ Amway กับการเอาธุรกิจ
อืม
Amway ไปเปิดโอกาสให้เพื่อนแทมว่าต่างกันยังไง
อืม ถ้าสมมุติว่าไปเปิดโอกาสให้เพื่อนก็ เหมือนเราก็ไปช่วยเพื่อนด้วย
ใช่
อืมครับ
มันแปลว่าเรากำลังคิดถึงผลประโยชน์ของเพื่อนก่อนหรือคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อนการตัดสินใจที่ถูกที่สุดคือการที่เราคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอนั้นจะถูกที่สุดแต่ถ้าการตัดสินใจอะไรที่เราคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองนะเดาได้เลยว่ามีโอกาสผิดพลาด
ครับ อืม ว้าว ครับ อืม
เพราะอาจจะโลภได้
อาถูกต้องเลยครับ
จริงไหม
ครับ
พี่เลยรู้เรื่องวันนี้แล้วแทมนึกภาพนะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คนส่วนใหญ่มองหาโอกาสไหม
ครับ อืมมองนะพี่มองครับ
มองหาโอกาสเนาะแต่ไม่รู้จะทำอะไร
อืม
จริงไหมแต่ถ้าวันนี้เรารู้ว่าเพื่อนมีความต้องการและกำลังมองหาโอกาสอยู่แล้วเรานำเสนอโอกาสตรงนี้ให้กับเพื่อนนะถามว่ามันจะไปเป็นประโยชน์กับเพื่อนได้ไหมครับ
ครับ อืม โอ้โฮมหาศาล
แปลว่าเพื่อนก็ happy แปลว่าวันนี้หลายคนน่ะมักจะเอาธุรกิจแอมเวย์หรือสิ่งที่ดีไปให้คนอื่นโดยยังไม่รู้เลยเขาต้องการหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
ถามว่าวันนี้ถ้าพี่เอาสิ่งที่แทนไม่ชอบแล้วไปให้แทนอ่ะ
ครับ
แทนจะรู้สึกว่าไงบ้าง ถ้าให้ในสิ่งที่แทนไม่ต้องการ
ก็ไม่ โอเค ไม่อยากได้ครับ
ก็แปลว่าแทนรู้สึกว่าเหมือนถูกยัดเยียดจริงปะเพราะว่าแทมไม่ได้ต้องการแต่พี่เอาสิ่ง
ครับ
ที่พี่ชอบอะไปให้แทม
อ
แทมก็รู้สึกว่าอึดอัดทันทีจริงไหม
ืม ใช่
แปลว่าวันนี้ วิธีการให้อะสำคัญกว่าสิ่งที่ให้นะ หมายถึงไงรู้ป่ะ
อืม ยังไงครับพี่
สมมติถ้าพี่อ่ะมีมือถือเครื่องนึงเครื่องละ30,000 iPhone ก็ได้อ่ะ
ครับ
แล้วพี่ก็เอามือถือปาใส่หน้าแทมอ่ะ
โอ้โฮ
แทมรับได้
รับปึ๊บ เก็บใส่กระเป๋าไปเลยไม่ใช่
คือมันแปลว่าวิธีการให้ของพี่คือดูถูกแทมก็คงไม่มีใครอยากรับหรอกต่อให้มันมีมูลค่ามากหรือน้อย
อืม ครับ ครับ
จริงไหมพี่ก็เชื่อเรื่องเดียวกันว่าวันนี้ถ้าเราอ่ะ
ใช่
ไม่ได้เข้าใจธุรกิจแอมเวย์จริงๆและไม่รู้จักวิธีการให้ที่น่ารักอ่ะก็แปลว่ามันก็ไม่ต่างจากการที่เราเอาแอมเวย์ไปปาใส่หน้าเพื่อนเนาะ
อืม อืม
พี่รู้สึกแบบนั้นจริงๆเพราะว่าพอพี่ทำพี่เลยมีความสุขในการทำเนาะพอเราเข้าใจหลักคิดของมันละ
เออครับ อืมเพราะจริงๆแทนที่เราจะขายหรือว่า ชวนคนมาแต่ว่าจริงๆแล้วเราเสนอสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าโอกาส
ใช่
มากกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ มันเหมือนกับเหมือนคำของคนสำเร็จหลายๆคนน่ะมักจะพูดว่าวันนี้
โอ้โฮ ครับ
แน่นอนธุรกิจอื่นๆน่ะถ้าเราจะสำเร็จอ่ะมันต้องวัดว่าเราชนะคนได้กี่คน
อืม อืม
แต่ธุรกิจเนี้ยถ้าเราจะสำเร็จอ่ะมันต้องนับกันว่าเราช่วยคนแล้วได้กี่คน
ช่วยคนได้กี่คน
ใช่
อืม
เมื่อกี้พี่ให้วิธีคิดกับแทมแล้วนะว่าเฮ้ยเราต้องคิดยังไงคิดให้ถูกก่อน
ครับ อืม
คราวนี้เราจะทำยังไงอะในการเริ่มอะที่แทมตั้งคำถามพี่ว่าแล้วพี่ใช้เวลานานหรือเปล่ากับทริปแรกที่พี่ได้ไป
อืม ใช่ครับ
ก็พี่ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย10 กว่าเดือนเอง15 เดือน
โอ้โฮเร็วมากนะครับพี่ใช่ครับ
ก็ได้ไปทริปแรกแหละและทริปนั้นเนี่ยก็ไปที่ดิสนีย์แลนด์
อืม
ที่อเมริกา
ครับ
นั่นคือทริปแรกของพี่เลยกับธุรกิจแอมเวย์
อืม
คำถามคือแล้วทำยังไง พี่ก็รู้สึกว่าที่ปรึกษาพี่เขาก็บอกเลยว่าวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเนาะเราก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องของการใช้สินค้าก่อน
ครับ อืมครับ
ว่าสินค้ามันดีจริงหรือเปล่าพี่เปิดใจจาก LOC นะน้ำยาล้างห้องน้ำแต่ว่าหน้าที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพราะ Artistry ไม่ใช่
อ๋อครับผม เพราะใช้ LOC ไม่ใช่
<laughs> Artistry นะ
ครับ
พี่ว่าพี่ใช้เครื่องสำอางเนี่ย มากกว่าผู้หญิงบางคนนะ
แต่จริงเพราะว่าอยู่ตรงนี้นี่คือหน้าพี่เด็กมากพี่ยังดูเด็กมากครับ
<laughs> มีสองอย่างยังไม่ได้ใช้ว่ะทำลิปสติกกับมัสคาร่า
นั่นคืออะไรครับ โอ้โฮ
<laughs> ก็จริงๆแล้วพี่ประทับใจสินค้ามาก
ครับ
นั่นคือเคล็ดลับเลยเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสินค้าไม่ดีขนาดนี้อย่างเกม The Sim เกมเดียวอะแทมรู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่
โอ้เท่าไหร่ครับ
ที่ขายได้ทั่วโลกแสนกว่าล้าน
แสนกว่าล้าน
พี่รู้เลยว่าอ้าวน้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะหรือว่า ผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดผิวหน้ามีใครบ้างอะไม่ล้างหน้า
อืม โอ้โหไม่น่าจะมีครับพี่
แล้วมีบ้านใครบ้างไม่ล้างห้องน้ำอ่ะ
ก็ไม่น่าจะมีเหมือนกันครับ
แล้วถ้าเราทำให้เขารู้ว่า Product ของเราดีกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนมาใช้สินค้าของเราไหม
อืม อยากแน่นอน
พี่เลยรู้ว่าวันนี้เราไม่ได้มาขายสินค้านะ
อืม
แต่เราแค่ให้เพื่อนเข้าใจและเปลี่ยนยี่ห้อสินค้าใช้
อืมครับ
แต่โดยการที่เขามีปัญหาด้วยนะเหมือนที่พี่บอกแล้วเราไปช่วยเขาแก้ปัญหาได้
อา ครับ
เขาก็ถึงจะใช้แล้วก็ชอบแล้วถึงจะซื้อซ้ำนะธุรกิจมันถึงจะเกิดความมั่นคงจริงไหม
อืม ครับ
ขั้นตอนในการที่ถ้าเราอยากจะสำเร็จแล้วเราจะไปเที่ยวได้นะ
อืม ครับ
ถ้าพี่สรุปประเด็นเนาะอันที่หนึ่งก็คือเราก็ต้องใช้สินค้าเพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อน
อา
อันที่สองก็คือถ้าเราอยากมีความรู้และอยากมี ความสามารถในการที่จะทำธุรกิจนี้ได้แปลว่าเราไม่สามารถหาเงินได้จากการที่เราไม่รู้จริงไหม
ครับ อืม จริงครับ
แปลว่าเราก็ต้องมีความรู้โดยการที่เราต้องเกาะติดกับการเรียนรู้ด้วยกับคนที่ประสบความสำเร็จหรือทีมที่เขาสอนเราให้ประสบความสำเร็จได้
อืม ครับครับ
อันที่สามมันจะเกิดความเชื่อมั่นในธุรกิจเนาะ
อืม
เราก็สามารถที่จะไปเปิดโอกาสหรือเอาโอกาสธุรกิจเนี้ยไปมอบให้กับเพื่อนได้ก็แปลว่าวันนี้ถ้ามีคนซื้อซ้ำธุรกิจมั่นคงไหม
ครับ อืม ครับ มั่นคง
แล้วถ้ามีคนเข้ามาจอยโปรเจกต์หรือทำแพลตฟอร์มกับเราเพิ่มธุรกิจขยายขึ้นไหม
อืม ขยายขึ้นครับ
อันที่4ที่สำคัญมากเราต้องปรึกษากับคนที่เขามีประสบการณ์ในธุรกิจนี้
อา
นี่คือข้อที่4เลยเพราะในงานนี้
ครับ
เรายังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน
อืม
แต่ในงานอื่นเราอาจจะเก่งในงานอื่นเนาะ
ครับ
แต่ในงานนี้เรายังไม่มีผลงานและเราก็ยังไม่มีประสบการณ์ง่ายสุดเลยเราถามคนที่เขามีประสบการณ์ในงานนี้มันก็ง่ายกว่า
อืม คนที่สำเร็จแล้วก็ได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราอยากได้แล้วให้เขามาสอนว่าทำยังไงบ้าง
ใช่ ใช่เพราะว่าวันนี้มันมีคนทำทางให้เราแล้วเราไม่ต้องไปทำทางใหม่
อืม เราก็เดินตามเลย
ง่ายสุดละ
อา อาซึ่งพี่ตีก็คือทำ4อย่างนี้ตลอด15เดือนแล้วก็ได้ไปเที่ยวเลย
สุดๆเลยมีทำเท่านี้เองบางคนบอกเฮ้ยเป็นไม่ได้เหรอ
อืม ครับ
ทำเท่านี้แหละแต่ทำซ้ำๆสม่ำเสมอไง
โอ้โฮ อืมครับ
งานอื่นทำซ้ำๆแล้วมันน่าเบื่อเนาะแต่อันนี้ทำซ้ำๆมันเกิดผลธุรกิจมันขยายได้
อืม ว้าวต้องถามว่ามีมิติอื่นๆไหมที่โอเคทำให้ธุรกิจแอมเวย์น่าสนใจหรือการไปท่องเที่ยวกับแอมเวย์มันน่าสนใจครับพี่
อ๋อพี่ว่าใช้คำว่าพี่ตกหลุมรักเลยดีกว่าเนาะ
อืมยังไงครับ
อย่างในทุกๆครั้งที่พี่ไปอ่ะเราก็มีความสุขกับคนในครอบครัวอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่พี่รู้สึกเรื่องนึงคือว่าคุณค่าของการไปท่องเที่ยวอ่ะ
อืม ครับ
มันไม่ได้แค่เรามีอิสระอย่างเดียวอ่ะแต่เรามีความสุขจากการได้เที่ยว
อืม อื
มันหมายถึงยังไงหมายถึงว่าวันนี้อย่างพี่อ่ะ
ม ครับ
สามารถไปเที่ยวถ้าในกรุงเทพในต่างจังหวัดเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็มีความสุขเนาะในธุรกิจเนี้ย
ใช่
partner เราหรือเพื่อนเราที่มา join project กับเราอะ
ครับ
เราไปเที่ยวกับคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราเราไปเที่ยวกับน้องกับทุกคนที่เหมือนเป็นคนในครอบครัวเรา
อา
มันสุดยอดแห่งความสุขเลย
เหมือนเราผ่านทุกข์ผ่านสุขมาแล้วก็แถมยังได้ไปเที่ยว
ใช่อเมริกามาดูแลเราอีกมันคือเราไปเที่ยวกับคนที่เรารักแล้วก็คนรอบข้างคือเพื่อนของเราสิ่งที่มีคุณค่าเรื่องที่สองคือพี่รู้สึกว่าพี่ได้ตอบแทนคนที่พี่รักนั่นคือพ่อกับแม่
ทริปด้วยกันอีก อืม อืมครับ
ถามว่าวันนี้ พ่อแม่เขาเหนื่อยเพื่อเรามาทั้งชีวิตอ่ะ
ครับ
แต่หลายๆคนอ่ะพ่อแม่หลายๆคนละทิ้งความฝันเพราะเขามีเรานะแทม
ครับ
แต่จะมีลูกสักกี่คนนะที่จะเอาความฝันของพ่อแม่มาทำให้เป็นจริง
อืมจริงครับ
ก็เพราะมีลูกแบบเราเหมือนกันได้นะ
อาใช่เลย
พี่รู้สึกเลยว่าพี่อ่ะกับภรรยา
ครับ
ก็พาพ่อแม่ไปเที่ยวเนี่ยทุกๆปีนะทั้งในประเทศ
ครับ อืม
แล้วก็ที่ต่างประเทศกับบริษัทแอมเวย์นั่นแหละ
โอ้
แล้วเงินบางทีมันก็ซื้อไม่ได้นะ
ครับ
มันซื้อความรู้สึกที่ดีๆไม่ได้แต่วันที่เขามีความสุขนะมีอยู่ moment หนึ่งอ่ะ พอไปหลายๆทริปเข้าเนี่ยพ่อแม่พี่ก็ไประดับแบบ
อืม
first class เลยนะแล้วพอเขาลงมาจากสนามบินตอนไปเก็บกระเป๋าอ่ะ
ครับ ครับ
ป้าพี่อ่ะพ่อพี่ก็เดินไปบอกภรรยาพี่เขาบอกว่าพึ่ง
อืม ครับ
ป้าขอบใจนะ
โอ้โฮ
แค่คำสั้นๆอ่ะแต่มันรู้สึกแล้วโอ้โหเนาะ มันเป็นคำที่เรารู้สึกเราอิ่มใจมาก
อืมครับ
ที่เรารู้สึกเลยว่าเราได้ตอบแทนคนที่รักจริงๆอ่ะแล้วเขาก็ได้ไปเที่ยวอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทุกๆทริปในทุกๆปีเลยเรารู้สึกว่าพี่รู้สึกเรื่องนึงคือคุณค่าในชีวิตของพี่ มันคือความกตัญญูกตเวที
อื้อฮือ
พี่เลยมองเลยว่าวันนี้การตอบแทนอ่ะมันคือการบ้านของชีวิต
ครับ
มันเหมือนกับวันนี้ถ้าเรามีการบ้านส่งครูแต่เรายังทำส่งครูยังไม่เสร็จอ่ะ
อืม
เรายังรู้สึกว่าชีวิตหรือว่าการเรียนของเราอ่ะมันยังไม่จบเลยจริงไหม
จริงครับพี่
แปลว่าวันนี้การบ้านของชีวิตของพี่อ่ะถ้าเรายังตอบแทนพ่อแม่ยังไม่ได้อ่ะ อย่าเพิ่งรีบตายนะแทม
<chuckles> ครับผม
<laughs> เพราะแม่งการบ้านยังไม่จบ
อาโอ้โฮนะครับเข้าใจเลยครับฟังเสร็จนี่รู้สึกว่าหัวใจอบอวลไปด้วยความรักแล้วก็อบอุ่นมาก อืมซึ่ง
พี่ว่าเรื่องนี้คือความพิเศษที่พี่ได้รับมา
ครับ
ถ้าในงานเดิมๆที่พี่ทำมันก็คงมีแค่ความสุขแค่ตัวเองเราก็สูงสุดก็แค่นั้นอะ
ครับ
แต่ในธุรกิจแอมเวย์มันให้ความพิเศษคือเราสามารถไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองได้ดีแต่เราดูแลคนที่เรารักดีได้ด้วย
อืม โอ้โฮนะครับต้องบอกว่าฟังมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเองตื่นเต้นมากนะครับผมเชื่อว่าบางคนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าอยากเริ่มต้นธุรกิจแอมเวย์เนี่ยต้องลงทุนเยอะไหม
อืม
เสี่ยงไหมหรือบางคนแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบเจอผู้คนน่ะหรืออาจจะมีโควิดไม่อยากเจอคน
อืม อืม อืม
ยังสามารถทำธุรกิจได้ไหม
อืม
พี่ตีมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
อ่าโอเคก็จริงๆถ้าพี่มานั่งเทียบนะในการที่เราจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจอื่นๆก็ตาม
ครับ อืม ครับ
แน่นอนอันที่หนึ่งคือทุนเงินเนาะ
ครับถูกต้องเลยครับพี่ต้องใช้เลย
เอาแค่เปิดร้านส้มตำยังลงทุน30,000เลยเนาะ
<chuckles> ใช่
<laughs> จริงไหมตำจนครกแตกอะไม่มีคนมากินอะจริงไหม
ใช่ครับ อืม ครับ
เอาครกไปคืนก็ยังคืนไม่ได้เนาะแต่แอมเวย์มันเริ่มต้นที่900แต่ชีวิตเราต้องเริ่มต้นที่ก้าวแรกนะ
ใช่ อืม โอ้โฮเดินเลยครับ
<laughs> จริงไหม
ครับ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
ไฟไหม้สบง
ไฟเริ่มไหม้สบง
<laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้วธุรกิจเนี้ยมันลงทุนแค่900นั่นแหละแต่คนจะเห็นคุณค่าของคำว่า900แค่ไหนว่ามันเป็นโอกาสให้กับเรา
ครับ อืม ครับ
ถามว่าวันนี้ตัวพี่เองอ่ะพี่ก็ลงทุนเท่านี้แหละบางคนบอกอ้าวแล้วใช้สินค้าต้องลงทุนไหมมันคือการเปลี่ยนยี่ห้อแต่เราไม่ได้ลงทุนถามว่าวันนี้แทมยาสีฟันอ่ะถ้าแทมไม่ได้ทำธุรกิจแอมเวย์แทมแปรงฟันไหม
อืม ครับ อืม ครับ แปลงครับผม
ก็แปลงอยู่แล้วแค่ยี่ห้ออะไรแค่นั้นเอง
อืม
แปลว่าวันนี้แค่เรามาเปลี่ยนยี่ห้อแต่เราเอาสินค้าที่เราได้ใช้สามารถไปขยายและไปสร้างธุรกิจได้
อืม อ่า
จริงไหม
มันคือเงินที่เราต้องใช้อยู่แล้วจริงๆแล้ว
ที่ต้องใช้อยู่แล้วก็เหมือนเปลี่ยนรายจ่ายให้มาเป็นต้นทุนในการสร้างธุรกิจได้
อ่า อื
อันที่ 2คือคนจะทำธุรกิจอื่นก็ต้องมีหน้าร้าน
ม ใช่
หรือต้องมีแพลตฟอร์ม
ครับ
คำถามว่าวันนี้เราก็ซื้อของตาม Marketplace เต็มไปหมดเลยจริงไหมแล้วเราซื้อมาก็เยอะแยะ
ใช่ นักช็อป
วันที่ 7เดือน7วันที่11เดือน11เราก็ซื้อมาเยอะแยะ
ครับ
ซื้อให้ตายเราก็ไม่มีทางเป็นเจ้าของจริงไหม
อืมครับ
แต่วันนี้ไอ้900เนี่ยสามารถทำให้เรามีโอกาสเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกันกับ Amway ได้
ว้าว
แล้วปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำธุรกิจต่างประเทศก็เยอะแยะเดี๋ยวเวลาพี่มีธุรกิจอยู่15ประเทศ
อืม โอ้โห
แปลว่าอะไรพี่ขยายสาขาออกไป15ประเทศ
ครับ
ประเทศหนึ่งเนี่ย60 บาทไว้แทม
60 บาท
เพราะค่าสมัคร900ไง
อ๋อโอ้โห
<laughs> แพงไหม
คุ้มมากครับ
แค่พี่จะขยายชาไข่มุกจากกรุงเทพอะไปเชียงใหม่อะ
อืม
ยังไม่ง่ายเลย
โอ้โหบางทีหลักแสนแล้ว
แต่วันนี้เราขยายธุรกิจไปต่างประเทศที่ไหนก็ได้ทั่วโลก
ครับ แล้วสำหรับคนที่โอเคไม่อยากเจอผู้คนอย่างเงี้ยครับพี่ตีมีคำแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
พี่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะเนาะปัจจุบันเนี่ยเราสามารถออกแบบด้วยตัวเราเองได้ทั้งหมดเลยถามว่าโซเชียลช่วยอะไรก็หลายๆคนที่เข้ามาในโปรเจกต์พี่
อืม ครับ อืม
ก็รู้สึกว่าเรื่องที่หนึ่งคืออาจจะไม่ได้อยากคุยอะไรกับใครมากมาย
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เขาจะวิ่งไปหาคนอื่นก่อนเขารู้สึกว่า
อืม
มันเหมือนไปขอ
ครับ
แต่ถ้าวันนี้เราใช้โซเชียลแล้วเราใช้สินค้าที่ดีแล้วเราโพสต์ผ่าน
ครับ
IG Facebook มีระบบ FOA
อืม ครับ
คำถามก็คือวันนี้ถ้าเพื่อนวิ่งมาหาเราเราอยากคุยกับเขาไหม
โอ้โหง่ายมาก
แปลว่าวันนี้เราไม่ได้กลัวการขาย
อืม
เราไม่ได้กลัวการคุยกับคนแต่เรากลัวผลลัพธ์ในเชิงไม่ดีที่เพื่อนรู้สึกไม่ดีกับเราต่างหาก
ครับ อืม
แต่ถ้าเพื่อน ไลน์มาหาเราเพื่อน direct message มาหาเราว่าเฮ้ยแทม
ครับ
พี่อยากได้สูตรในการดูแลสุขภาพมากเลยเฮ้ยพี่สนใจ
อืม
product ตัวผลิตภัณฑ์ล้างหน้ามากเลยเห็นแทมหน้าใสมากถามว่าอยากคุยกับเขาไหม
ครับ เออ อยาก
แปลว่าวันนี้ เราไม่ได้อยากเพราะว่าจริงๆแล้วเรากลัวว่าสิ่งที่เราทำจะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีและความรู้สึกกับเพื่อนที่ไม่ดีต่างหากแต่ถ้าเพื่อนวิ่งเข้ามาหาเรามันง่าย
อื ม ว้าวครับโอ้โหก็คือต้องบอกว่าในยุค 2021 แบบนี้เนี่ยการใช้โซเชียลเนี่ย
โอ้มันช่วยได้เยอะมาก
ทำให้ง่ายมาก
ง่ายมาก
ทั้งการทำ personal branding ต่างๆ
ถูกต้อง
ก็เลยกลายเป็นว่าคนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราแทนที่เราจะวิ่งออกไปหา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ต้องบอกว่าทั้งลงทุนก็น้อย
น้อย
เสี่ยงก็ไม่มีนะครับแถมได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ฝึกการใช้โซเชียล
ใช่
ไม่ต้องแบบไปเจอผู้คนเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ใช่
โอ้โหต้องบอกว่าพีคมากนะครับทั้งวิธีคิดวิธีการต่างๆมากมายพี่ยังติมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆทางบ้านไหมครับ
ก็ถ้าอยากฝากคือพี่เชื่อเลยว่าวันนี้ถ้าพี่ประสบความสำเร็จได้แล้วก็สามารถไปเที่ยวแล้วมีความสุขกับธุรกิจ
ครับ
Amway ได้
อืม
พี่ก็เชื่อว่าทุกๆคนก็สามารถไปได้นะเพราะพี่มองว่าวันนี้แทมเคยเรียนภาษาไทยมาอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับผม
แทมรู้ไหมว่าชี้นกเป็นอะไรครับ
ชี้นกเป็นไม้
ชี้นกเป็นนกดิ <laughs> ชี้ไม้อะ
เอาละครับ โอเคโอเคครับ ชี้ไม้ก็เป็นไม้ครับ
ชี้ฟ้าล่ะ
ก็เป็นพริก
เอ๊ และชีวิตล่ะ
เออนั่นสิครับ
ชีวิตเป็นของเราเว้ย
โอ้โห
มันแปลว่าวันนี้เราอ่ะต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตของเราเอง
ครับ
ไม่งั้นใครจะรับผิดชอบชีวิตเราได้แทมว่า
อืมครับ
จริงไหม ขนาดเราจะหายใจแทนคนอื่นเรายังหายใจแทนไม่ได้เลยอะ
อืม
แต่เราสามารถมีลมหายใจเพื่อคนอื่นได้นะ
ครับ
เราถึงจะมีชีวิตที่เราต้องการและชีวิตที่เราอยากได้ได้ แทมนึกดูนะขนาดเรากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ
โอ้โห ครับ
เราจะต้องปรุงเพื่อให้ได้รสชาติที่เราชอบเลยจริงไหม
อืมจริงครับ
ชีวิตเราอ่ะมันยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะ
อืม
เราก็ต้องมาปรุงชีวิตของเราเหมือนกันเนาะแต่ชีวิตเรามันปรุงไม่ได้แต่มันต้องปรับปรุงและก็พัฒนา
ครับ อืม
ด้วยเครื่องมือที่ใช่เราถึงจะมีชีวิตที่เราชอบและชีวิตที่เราต้องการ
สรุปนะครับกระทู้พันทิปนะครับว่าไปเที่ยวกับแอมเวย์เนี่ยได้ไปจริงหรือเปล่าวันนี้ต้องบอกว่าได้ไปจริงนะครับเพราะผมอยู่กับตัวจริงเสียงจริงรุ่นใหญ่ไฟกระพริบพี่ยังติตรงนี้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวหายโควิดเราจะไปเที่ยวด้วยกันรอบโลกเลยครับวันนี้ขอบคุณพี่ยังติมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ไว้เดี๋ยวเจอกัน EP ถัดๆไปครับวู้